สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับผม วันแรกก็ว่าจะออกไปหาผึ้งหามิ้ม หลังจากที่เราขายของช่วงเช้านะครับ นี้เป็นวันอาทิตย์ ตอนบ่ายตอนเย็นเราไม่มีโปรแกรมออก แต่ กว่าจะเข้าไปซื้อของ ซื้อของมาขายนะครับ ก็ตกไปบ่ายโมง ข้าวเสร็จก็บ่ายสอง ก็เลยไม่ได้ออกครับเพราะว่า ไปหาผึ้ง หมายที่ไปหาผึ้งมันไกล ก็เลยเปลี่ยนโปรแกรม พัก นอนพักผ่อนตื่นมาก็ มาหา มาหายาม ไป รอบครับผม รอบเราจะยามที่บ่อเราก่อนแล้วก็ลงไปบึงไปขุดซัวใหญ่แล้วค่อยไปดูที่บ่ออ่า อีกสามหลัง เผื่อไม่ได้ยังไงเราก็ ถ้ามันไม่ได้ปลาที่รอบ เราก็เอาแหไปหว่าน นะครับไปลุ้นกัน บ่อนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่หลังแล้วก็บ่อข้างล่างอีกสักสองหลัง โอ้ ปลามันอยู่ข้างนอก ไม่มี ไม่มีเลย หลังนี้ไม่เคยได้ ไม่เคยได้เลย เงียบ เงียบอย่างนี้ ตูม เงียบต่อไป
นู่นตุ้มอยู่ข้างในบ่อนู่น
ตูมอยู่ไหน
ในบ่อ เนี่ย
ดูรอบหมันเราสิ ทีบี
ปลาหมด
อืม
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 อันนี้ไม่เคย ไม่เคยพลาด ช่อนน้อย
ชนน้อยคอยรัก ไซส์ปลาเค็ม
อะไร
นะ
ใช้ปลาเข็ม
ขนาดนี้คือไซส์ปลาเค็ม
เอาถุง
ไซส์ใหญ่ไม่ไม่เข้า
ไม่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ อย่างนี้สองหลังครับผม <laughs> มิดจิลี <laughs> ได้ปลาเค็มแต้มเดียว ปลาช่อน ปลาช่อนไซส์ปลาเค็มแต้มเดียวครับไปครับ ลงบึงใหญ่เรา เดี๋ยวเราไป ดูพยายามลอบยักษ์กันครับผม ลมแรงครับดูคลื่นนะคลื่นดูน้ำไป เรือพายเรือยากครับ ไปครับ ผมไม่กัน ครับผม หลังนี้เป็นหลังแรก เรา ทุบหอยเชอรี่ไว้เป็นเหยื่อนะครับ อุ้ย ลงหรือเปล่า
อืม
เข้าละ
อะไร
หลังแรกนี่หมาน
ปลาบู่เหรอ
ปลาบู
โอ้หลังนี้ได้แต่ปลาบู่เนาะ ปลาบู่อยู่แถวนี้ละมั้ง
หลังแรกนี่หมานปลาบูตลอด โอ้โห เอาดู ปลาบูครับหลังแรก อย่างน้อยก็มาแล้ว มาหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับผม ตรงนี้ก็ใส่ หอยเชอรี่ไว้ ทุบหอยเชอรี่ใส่ไว้ครับ โอ้ไข่น้ำเพียบเลย
ตรงนี้ทำไมตะไคร่น้ำเยอะมากเลยอะ
ปลาเพียบเปล่า น้ำมันเริ่มจะ ตกตะกอนแล้ว น้ำมันไม่ไหล อุ้ม ไม่มีเลย
มันอยู่นอกไอ้นี่เกินไปเปล่า
อยู่ใกล้ผักเหรอ
ใช่
หลังที่สามครับผม อันนี้หลังนี้ไม่ได้ใส่อะไรไว้เลย ใส่ลอบเปล่าไว้ อุ้ม นั่นนั่นนั่น
อะไร
ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
หลังที่สี่ครับ หลังนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรไว้นะครับ บุ้ม ไม่มีเลย ฮ่า ไม่ได้ใส่อะไรไว้ก็ไม่มี <laughs> แต่จะได้ตัวเดียว ถ้าหลังนั้นก็ไม่เคยโดนเลย ไม่เคยเข้าเลย นี่หลังสุดท้ายครับผม ตั้งแต่ใส่มายังไม่เคยได้เลยหลังนี้ ตรงนี้มันไม่มีปลาหรือเปล่าไม่รู้ ปลาไม่มีหรือเปล่า โอ้ หลักขี้ขยะ
<laughs> เทก้น
ไม่มีต่อไป
เทก้นแล้วยังไม่เห็นปลา
นะ
เทก้นลงขนาดนั้นยังไม่เห็นปลา
ไปครับ เดี๋ยวไปดูรอบเล็กเราอีกหลังนึงอยู่นู้น เผลอๆก็หายไปแล้วด้วย
ฮะ หายเหรอ ไม่เห็นเลย อย่าบอกนะนู่นน่ะ รอยดำๆอยู่นู่นน่ะ
นู่นเหรอ
อ่ะ
บ้าเหรอมันจะลอยได้ไงมันไม่จมน้ำเอ้ยมันจมน้ำ มันไปเลี้ยวเลย โอ้ย
แสดงว่าปลาเข้า หาย
ตอบหายครับพี่น้อง
ปลาเข้าเนี่ยเอาไปทั้งรอบอ่ะเนี่ยเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้เหี้ย
ลองเอาควานดูข้างในดิเผื่อปลามันดิ้นเข้าไปข้างใน อะไร
ปลา
ปลาอะไร เอาขึ้นมาข้างบนดิ
ปลาอะไรไม่รู้ครับอยู่ใน
ไม้ไผ่
อยู่ในไม่ไผ่ อ้าวปลาหมอช้างเหยียบ
ได้ปลาเฉย อึ๊บ <laughs>
รอบเล็กเราหายไปนะครับ มือดีลักไปแล้ว เนี่ยครับการทำมาหากิน ถ้ามันไม่ขโมยของกันก็ เอ่อขุดน้ำตรงเนี้ยบ่อน้ำตรงเนี้ยให้บ่อครับ เป็นกุดเป็นบึงเนี่ยครับ หากินสบายเลย นี่มันขโมยของกันครับ รอบเรากว่าจะทำได้ กว่าจะตัดเหล็กกว่าจะ เย็บตะข่ายใส่ แต่ละอัน ไปครับเดี๋ยวไปดูที่บ่ออา แล้วก็เดี๋ยว มันมีเวลานิดนึงจะเอา จะแหไปด้วยไปหว่านปลานิล ไปครับผม ไปครับไปดูกัน ตรงนี้อีกสามหลัง โอ้ปลาเน่า โอ้รอบลอย อย่างนี้เลย สองหลังเล็ก หลังใหญ่นี่ โอ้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 
อืม
โอ้
<laughs>
อืม อืม
อืม ปลาช่อน ช่อนกับปลานิลเหรอ เลย
เดี๋ยวหว่านแหดูครับ สัก รอบสองรอบระหว่าง ตะวันตกดิน <laughs> เปิดได้ปลานิลไปแบ่ง ให้อากิน
สไลด์ลงไปเลย นั่น
ไปอีกแล้ว
มันจับปลาช่อนไม่อยู่เนาะ
ปลาช่อน ไม่ค่อยอยู่
มันต้องจับปลาเก็ดนั่นน่ะ อยู่มั้ง นั่นน่ะ งมดิ
ปลานิล
เหรอ นั่น ปลาอะไร
ปลานิล
โดดออกไปได้ไงอ่ะ หาอะไร ให้เอานั้นลงไปให้เหรอ
ครับ
อืมอืม อืม
ไซส์นี้ทำเค็มก็อร่อยครับ ต้มยำก็อร่อย อ้วนๆ
อะไร
น้ำ
<laughs> โอ้ อยู่โคนต้นพุทราเนาะ
อืม เป็นหนามก็เลยอยู่แถวนั้น น้ำน้ำ แต่ดีแดดเดียว
ตัวใหญ่นะปลาสลิด
ปลาสลิดครับผม ปลาสลิดไม่ได้มีแต่แค่บางบ่อนะครับ สลิด กาฬสินธุ์ ก็มี อันนี้โอ้ยนี่อย่างนี้
ไม่ ไม่ไม่
มือไปไหนเนี่ย
อืมอืม โอ้โห
ตัวที่บอลเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ใช่
ต้มยำ
ปลาคดีไม่เอา
มองข้ามก่อน
เทปลาใหญ่มองข้ามปลาเล็กในอีกตัวนึงนะ
ปล่อยก่อนมันจะมืดแล้ว โอ้ ก็ดี ก็ดีก็ดี
อืม
สุดยอด
อ่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็มืดแล้วครับน่าจะหกโมงกว่าแล้วครับผม สรุปยอดให้ฟังครับ อ่า ปลา รอบใหญ่รอบยักษ์เราได้ปลาบูหนึ่งตัวครับหลังแรกนี่ไม่ไม่ผิดหวังจริงครับปลาบู ได้ไป สามสี่ตัวหรือห้าตัวแล้วครับปลาบูหลังเอ่อหลังแรก หมานจริงๆครับแล้วก็ ไม่ได้ปลาช่อนอยู่บ่ออ่าเข้าเข้ารอบเรา แล้วก็เลย อ๋อ ตึก เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
หว่านแห
หวานแห หวานแหเอาปลานิล เอาปลานิลแบ่งกันกับอาครับ ครับโอ้นี่มันขึ้นอยู่นี่เอาเสื้อดีมั้ง
ไม่ต้องละมืดละ
<laughs> ครับผมชื่นชอบคลิป ชมคลิปแล้วชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ท่านใดที่ผ่านมาก็ กวนรบกวนกด subscribe ให้หน่อยนะครับ วัน วันไหนอะวันศุกร์ที่แล้วไปหาผึ้ง ได้มีมลังเดียวก็เดี๋ยวจะรวมในคลิปนี้ให้ดู มัน คนหาเยอะครับผมพอเดือนห้ารังที่เรา รังที่เราเจอไว้เขาก็ไปตี ก็ต่างคนต่างทำมาหากินครับก็ไม่ว่ากันเราไปช้ากว่าเขาเขาก็ได้ไป ครับผมก็คลิปนี้ลาแค่นี้ครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผมสวัสดีครับ มิ้มครับ มิ้มน้อย กินน้ำ จะลองเดินหาดูครับ เผื่อได้น้ำหวานหัวน้อยๆไปกิน ครับผม ก็ เจอแล้วครับ รังที่เรา ดูตัวที่มันกินน้ำ อยู่ที่บ่อนะครับ นี่ครับผมต้นไผ่ต่ำๆครับเนี่ยครับ หลังเบลอเลยครับผม สมกับที่ประชากรที่ไปกินน้ำเยอะครับ ทำครบเรียบร้อยครับ ใส่ฟันก่อน โอ้หัวน้ำ สุดๆ น้ำสุดๆไปเลย อื้อหือ
น้ำหยดน้ำหยด เดี๋ยว ตรงไหนอ่ะ
ปิดตาสวยมากครับผม
ฮะ